นี่นะครับ ตัวปลาดุกครับ โอเคมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องบ้านสวนเกษตรวิถีพอเพียงนะครับ EP นี้ผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ บ่อปลาดุกของผมนะครับว่าพอดีผมเจอปัญหานะครับว่าปลาดุกผมมันตายนะครับเนื่องด้วยสาเหตุอะไรเราไปดูกันนะครับผมโอเคครับไปดูกันครับผม ครับเพื่อนๆครับเราเข้าประเด็นกันเลยนะครับว่าปลาดุกที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยประมาณสัก200ตัวนะครับในบ่อเนี่ยว่ามันตายอย่างไรนะครับก็คือว่า ส่วนหลักๆเนี่ยที่ปลาดุกตายเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับที่จะเจอกันก็จะมีสาเหตุเนื่องด้วยว่า น้ำในบ่อของเรามีปัญหานะครับก็คือว่า 1เวลาเราให้อาหารในช่วงอากาศปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงฝนตกแดดน้อยอากาศหนาวประมาณนี้นะครับผมช่วงนี้ถ้าเราฝืนให้อาหารไปเนี่ย ปลามันจะไม่กินนะครับสุดท้ายอาหารของเราเนี่ยกลายเป็นของเสียที่ตกค้างอยู่ในบ่อนะครับมีแก๊สพวกแก๊สไข่เน่าเยอะแล้วก็เชื้อโรคที่อยู่บนผิวน้ำขอบบ่อนะครับมันก็จะไปทำให้ปลาของเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของระบบการย่อยอาหารนะครับปลาของเรานี่ท้องอืดท้องบวมได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนในบ่อของผมเนี่ยที่มันเจอก็คือว่าปลาดุกของผมเนี่ยที่มันตายเนื่องด้วยว่าสาเหตุก็คือตอนที่มันเกิดปัญหานี่ผมไม่รู้นะครับในช่วงของเดือนที่มีฝนตกมากๆนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยน้ำในบริเวณนี้มันจะหลากเข้าหากันนะครับแล้วก็น้ำอีกบ่อหนึ่งไปอีกบ่อหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็จะเลี้ยงปัญหาเนี่ยก็คือว่าผมก็จะเลี้ยงปลาไว้หลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นปลาหมอปลาดุกนาปลาช่อนนาหรือว่าปลาหมอนานะครับผมพวกนี้ผมก็จะเลี้ยงดูหรือว่าเลี้ยงทดสอบกันนะครับเวลาน้ำเนี่ยมันเอ่อล้นระหว่างบ่อหนึ่งไปบ่อหนึ่ง ปลาช่อนหรือว่าปลาดุกปลาหมอเนี่ยมันก็จะไปตามกระแสน้ำนะครับเพื่อนๆพอมันไปตามกระแสน้ำปลามันก็ บ่อนี้บ่อโน้นมันก็จะไปเยี่ยมไปหากันนะครับผมก็จะไปเยือนกันถึงถิ่นเลยนะครับสุดท้ายพอเข้าช่วงเดือนมกรานะครับผมช่วงหน้าหนาวนะครับปัญหาก็คือว่าบ่อของผมเนี่ยเวลาผมเลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับมันก็จะกินกันนะครับปลาดุกบิ๊กอุยก็เริ่มโต ส่วนปลาหมอนามันก็ตัวเล็กนะครับทีนี้ปัญหาที่ผมเจอก็คือว่าปลาดุกบิ๊กอุยมันไล่เขมือบปลาหมอนาครับเพื่อนๆครับ เวลาปลาหมอนาเนี่ยเวลามัน โดนไล่โดนงับนะครับผมด้วยสัญชาตญาณของปลาหมอนาเนี่ยมันก็จะแทงเหงือกนะครับ พอมันแทงเหงือกปุ๊บเนี่ย เจ้าปลาดุกอุยเนี่ยเวลามันกลืนเข้ามันก็เป็นลักษณะเหมือนอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับเพื่อนๆสุดท้ายมันก็เลย ตายนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับว่ามันตายสภาพปัญหามันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับเรามาดูกันนะครับตัวปลาดุกที่ผมเลี้ยงไว้ประมาณ5เดือนนะครับผม ดู เปรียบเทียบกับตัวนมเปรี้ยวนะครับ10 บาทนะครับผม เห็นไหมครับถือว่าโตนะครับ แล้วปัญหาที่ผมเจอนะครับ ปลาดุกที่ผมตายเนี่ยจริงๆเวลามันตายเนี่ยมันก็ในบ่อเนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมปลาดุกผมมันตายเพราะว่าผมเห็นตายประมาณสัก 4-5 ตัวแล้วนะครับแล้วตายแบบสภาพเดียวกันเลยนะครับ ก็คือว่า มันจะมีนี่ครับอันนี้เป็นปลาหมอนะครับเป็นปลาหมอนานะครับ ซึ่งอยู่ในบ่อเนี่ยมีเยอะมากนะครับทีนี้เจ้าปลาดุกเนี่ย มันก็จะ ไล่งับนะครับผมทีนี้มัน อาการของมันก็คือว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับสุดท้ายมันก็ตายนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆอาจจะเจออย่างผมนะครับ ครับเพื่อนๆครับเรามาดูขั้นตอนการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมในเรื่องของมีพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมตระกูลไอตัว ที่มันกินแก๊สไข่เน่านะครับผมแล้วก็มีพวก ใส่นมเปรี้ยวเข้าไปนะครับพวกบาซิลัสนะครับพวกโปรไบโอติกนะครับมันจะช่วยย่อยอาหารในระบบลำไส้ของปลานะครับแล้วก็มันจะไปกำจัดเชื้อโรคที่อยู่บนขอบบ่อนะครับผมพวกนี้ช่วยได้เยอะนะครับเพื่อนๆครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าเราทำกันอย่างไรนะครับผมโอเคครับขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะ นี่นะครับ เราใส่เป็นประจำนะครับทุกๆอาทิตย์นะครับพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกนี้แล้วก็ตระกูลพวกบาซิลัสนะครับเพื่อนผม มันจะช่วยในเรื่องของกำจัดของเสียแล้วก็ปรับสภาพน้ำนะครับสภาพปรับความสมดุลของน้ำนะครับเพื่อนๆมันจะช่วยให้ปลาของเราไม่ตายได้นะครับผมอันนี้เป็นหัวใจสำคัญในการเลี้ยงปลาเลยนะครับเพื่อนๆครับลองเอาไปทำดูได้นะครับผม ครับเพื่อนๆครับเราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าปลาดุกที่มันตายในบ่อเนี่ยเนื่องด้วยสาเหตุก็คือว่ามันจะไปกินปลาหมอนานะครับซึ่งปลาดุกอุยที่ผมเลี้ยงไว้ประมาณสัก5 เดือนเนี่ยพอเวลามันโตได้เต็มที่นะครับเลี้ยงแบบเชิงธรรมชาตินะครับพอมันโตได้เต็มที่แล้วก็จะมีปลา เจอปลาหมอนาที่มันอพยพมาอยู่ในบ่อนี้นะครับผมก็คือมันกินแต่ถามว่าปัญหาของผมเนี่ยมันถือว่าน้อยนิดนะครับถ้าเปรียบเทียบแบบว่าเราเลี้ยงเพื่อ บริโภคในครัวเรือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เกษตรกรท่านใดเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์ หรือว่าปริมาณของบ่อขนาดของบ่อนี่มีสักประมาณ1ไร่แล้วเลี้ยงปลาดุกเนี่ยสักประมาณสัก 10,000 ตัวนะครับถ้าเกษตรกรเจอปลาหมออพยพเข้ามาอยู่ในบ่อนะครับผมปัญหาที่จะเจออันดับแรกก็คือมันจะแย่งอาหารปลาดุกของเกษตรกรกินนะครับผมแล้วการเจริญเติบโตมันก็จะไปด้วยกันนะครับพออาหารไม่พอ ปลาดุกซึ่งโดยธรรมชาติของมันก็คือเป็นปลากินเนื้อนะครับมันก็จะไล่งับพวกไอปลาหมอนาพวกนี้นะครับผม ซึ่งเวลามันธรรมชาติของมันมันจะมีการป้องกันตัวอยู่แล้วครับปลาหมอนา เวลามันโดนงับเนี่ยมันก็จะต่อสู้นะครับที่เราเรียกว่าปลาหมอแทงเหงือกนะครับเพื่อนๆครับสุดท้ายอารมณ์ก็จะเป็นไปแบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับปลาดุกมันก็จะตายครับผมอย่างที่ในเบื้องต้นที่ผมคลิปนำเสนอให้ดูนะครับผมว่าสิ่งที่จะเจอก็คือว่าถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยมันส่งผลในเรื่องของต้นทุนกำไรของเกษตรกรที่จะตามมานะครับ ก็คือว่า ลองเอาไปแก้ปัญหาภายภาคหน้าดูว่าจะเจอแบบนี้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ดีอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผมขอบคุณครับ